RaiseAnimal แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว Utahraptor นั่นเองนะครับทุกคนยังไม่กดไลค์กดติดตามระวังเกลือนะครับทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่า BUBBLESHOP ตอนนี้มีสินค้าจากแมป RaiseAnimal ที่มีสัตว์คุ้มๆเพียบและพร้อมส่งได้ไวนะครับแถมยังมีเติม game pass map ต่างๆที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับโอเคนะครับทุกคนแล้วความสามารถของมันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงความสามารถเนี่ยเรามาดูอยู่ที่ speed กันก่อนนะครับ speed ของเจ้า Utahraptor นะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง หน่วยครับถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เกือบจะเร็วที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้แต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งที่เร็วกว่าก็คือระดับ Exclusive นั่นเองแต่ว่าถ้าความสามารถตอนนี้ก็คือเร็วเท่าสิงโตทองเลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆค่าพลังชีวิตของมันนะครับทุกคนก็คือมีอยู่แค่สองหน่วยก็คือสามารถชนได้แค่สองครั้งนั่นเองนะครับแต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับทุกคนเจ้า raptor ตัวนี้ก็คือจะคำรามเพื่อเรียกเพื่อนร่วมกลุ่มนะครับก็คือที่วิ่งตามหลังเรานั่นแหละก็คือจะเพิ่มความเร็วให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเพื่อนร่วมกลุ่มด้วยนะครับทุกคนไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจคือทุกคนต้องรอให้ครบร้อยวิก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้ก็คือเมื่อชนสิ่งกีดขวางนะครับทุกคนเพื่อนร่วมกลุ่มเราก็จะหายไปแทนที่เราจะล่วงนะครับแต่ว่าจะเกิดใหม่หลังจากครบร้อยวินะและสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถมาถามได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้คือ